ต้มยำปลาช่อนใส่หน่อไม้ดอง อืม กดๆลงหน่อยจักหน่อย นี่เต็มหม้อเลย อืม
โอ้ตัดอยู่ดากมันสี่หาอันตัวนี้
มันบ่ให้เอาออก หมีจับได้หมีกระตื้นให้แน่
กัดแล้ว
บ่บ่กัด ปากมันใส่อยู่ มันก็เล่นน้ำดีอยู่ดอก
เห็น
ป้าคุ้มเอาแล้วมันบ่นี่ มันตกใจมันน่ะ